กาได้พาทำวัดให้เขาได้บุญเยอะๆขึ้นมาภาวนาได้บุญทำวัดก็ได้บุญฟังธรรมได้บุญอีกเพราะว่านุขของเราี่เกิดมาได้บุญกุศลถ้าว่าไม่มีบุญกุศลเกิดมาไม่ได้ไปเกิดเป็นสิงสารสัตว์มดลูปูปวกกูปานาหน้านกนูกูปีไปเต็มแผ่นดินโลดแต่ว่าได้ทำบุญกุศล อาจจะอย่างที่เรื่องเขา,าเคยเล่านะว่าน,นกตัวหนึ่งไปบินไปในวัดมันเจตนากานะให้ลูกไก่มันจะชุดเอาลูกไก่ไม่ใช่เลยไปไอ้ตองขนมกานะค้าวว่าตองขนมหญ้าติดไปด้วย ตองขนมก็ติดไปด้วยก็เลยได้บุญไม่มีเจตนาว่าจะขนขยะออกจากวัดบางเอื่นมันได้ติดยาไปติดตองขนมเหมือนกับถนขยะออกจากวัดแค่นั้นก็ได้บุญไปเกิดล่ะนะสัตว์ที่หาโอกาสทำบุญยากอาเป็นแต่บางเอื่นแต่คนเนี่ยทำบุญได้ทุกวันนะทําบุญได้ทุกเวลาถ้ารู้จักเอาบุญนะหลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าทํา รักษาศีลให้าทานนีมันก็ยังทําเป็นเวลาเวลาแต่การภาวนาเนี่ยทำได้ตลอดเวลาบุญนึ่งแลยงอกตลอดเวลาเกิดมาเป็นคนมันได้มันมีโอกาสตรงนี้คือได้ทําบุญต่อเนื่องเพราะเราเกิดมาก็ได้บุญคือทําบ้างนะบางครั้งที่เกิดมาบป็นคนได้ทำบุญมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ครบสมบูรณ์เพราะแต่ละคนเกิดมาแตกต่างกันบางคนเป็นคนร่ำรวยคนเป็นคนจนบางคนเป็นคน,น,คน,น,นฉลาดบางคนเป็นคนโง่เขลาบางคนเป็นคนสุขภาพดีแข็งแรงแต่บางคนมันขี้โรคอ่อนแอบางคนก็ได้ร่างกายครบสมบูรณ์สามสิบสองบางคนก็เป็นคนพ,คนพิการหูวตาหนวกอะไรพวกนี้ ถึงแม้ว่าเราเกิดเป็นคนเราก็ใช่ว่าจะได้สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างก็ยากไปอีกนั้นถ้าเราบุญกุศลเราไม่พอ,อรจริงๆเราจะเป็นคนสมบูรณ์พร้อมที่ได้ยากมากนั้นเราก็ถึงไหนเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่แก้ไขไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถที่จะเลือกเกิดใหม่ได้ในต่อไปที่แล้วมา่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมมาภาวนาเนี่ยต่อไปเราเลือกเกิดได้ เลือกเกิดเป็นเทวดาก็ได้เลือกเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้จะเ,เกิดเป็นพระอินทร์พระพรหมก็ได้เกิดเป็นพระอริยเจ้าโสดาสีนคาอานาคาะคะเลือกเกิดได้นี่ความเป็นมนุษย์มันวิเศษอย่างนี้เกิดมาแล้วก็ยาก,นะายากาเลยเพราะยากเพราะอะไรเพราะเกิดมาแล้วมันมีทางเลือกเยอะเหมือนเราจะไปซื้อไอ้เครื่องมือเล่นสักอย่างไนงะสมมติซื้อมือถือนะไอ้มือถือที่มันมี แล้วออปชันหลายอย่างเล่นได้สารพัดอย่างโอ้ราคาแพงนะไม่ใช่จะซื้อได้ไง่ายๆเครื่องสามสี่หมื่นเหมือนกันนะการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์สามารถมีเหมือนกับสมาร์ทโฟนเลหลนะเล่นจะทำเกิดเป็นคนเนี่ยจะทําตนเป็นสัตว์ก็ได้เกิดเป็นคนจะทําตนเป็นเทวดาก็ได้เกิดเป็นคนจะทําตนเป็นพระอินทร์พระคมก็ได้เกิดเป็นยักษ์ก็ได้เป็น อสุรกายก็ได้เป็นเปรตก็ได้เนี่ยก็คือเป็นคนมันสามารถสแสดงตัวได้หลายอย่างนะแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันได้อย่างเดียวเห็นไหมนี่การเกิดเป็นมนุษย์มันจึงมีราคามากถ้าไม่มีบุญก้วไม่ได้มาเกิดแต่เสียดายบางคนเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ยังไม่ถือโอกาสทําบุญไม่ถือโอกาสเจริญภาวนาเอาเวลาไปเที่ยวสนุกสนาะนเล่นพี่พี่เป่ากิดเล่าคินยาติดการพรานันเขาให้โอกาสมาเลือกสิ่งที่ดีแล้ว ก็ไปเลือกในสิ่งที่ไม่ดีอีกมีใช่ไหมเขาให้โอกาสมาเลือกสิ่งที่ดีมปเลือกกินเหล้าเลือกกินยาเลือกขโวมยเลือกข่าเลือกปนเลือกจีเลือกววรเวนคนอื่นไปเลือกที่จะเป็นนักโกหกโวกลมเลือกที่จะซนอะไรเลยอย่างในที่สุดให้มาเลือกของดีแล้วไปไม่เลือกเขาก็เอาของไม่ดีให้บางคนกลายเป็นคนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บเป็นพิกลพิการหูหน้าตาหนวกไป บางคนตาดีๆทาให้ตาบอดก็มีเนี่ยแข้งขาดีๆทํให้ขาขาดก็ม,มีเพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่เราเลือกไม่เป็นน่ะเพราะให้ไดเริงจึงเลือกไม่เป็นเพราะเราไม่มีปัญญานะเพราะเราไม่ได้ภาวนานะท่านบอกว่าให้ทานเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเกิดเป็นคนรำ่ำคนรวยคนมีกินมีใช้ได้ ทีนี้ถ้าเรารักษาศีลเราสามารถเลือกเกิดเป็นคนสวยคนงามคนหลอ่อเราเอาการเป็นคนมีคนที่มชมชอบได้แต่คนที่เจริญภาวนาเลือกได้ทุกอย่างเลือกทรัพย์สมบัติก็ได้จะเลือกรูปหล่ลอสวยโวยทรัพย์ก็ได้เป็นเลือกเป็นมีอหาหารการกินที่ดีมีบ,มบ้านมีช่องมีได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคนฉลาดก็จะเลือกเอาภาวนา พอวานามันได้ทุกอย่างเหมือนได้ซื้อโทรศัพท์มีใจได้แต่โทรเข้ากับโทรออกแต่อีกครื่งหนึ่งมันโอ้นอกากโทรเข้าทรออก,กเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นลลน,นังฟังเพลงอยู่ยูทูบดูเว็บไซต์ทำได้หมดเลยนี่เห็นไหมเหมือนกันอะคนบางคนเกิดมาเป็นคนฉลาดทำเรื่องทำงานได้ทุกอย่างทำหน้าที่ได้บางคนเกิดมาเป็นคนโง่ แค่โดยตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่นะเห็นไหมเพราะเราต้องเลือกเอาทำในสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเลือกได้นะเพราะอะไรมันได้หลายอย่างไงถ้าสมมติว่ามียี่ห้อดีที่สุดกับยี่ห้อโหลที่สุดให้เขาเลือกเอาเครื่องหนึ่งเราจะเลือกเอาเครื่องไหนใช่ไหมไม่มีใครเลือกเอาเครื่องถูกๆแล้วแต่ทําไมในชีวิตของเรามีค่ากันนี้เราไปเลือกทําในสิ่งที่ถูกๆอ่ะกินเหล้านี่ชีวิตราคาถูกหมูราคาเลย ทำลายชีวิตตัวเองกินเหล้าเล่นไพ่ที่ฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดปวดโอเสียเพื่อเจอสิ่งที่ไม่มีราคาเลยสิ่งเหล่านี้แต่เรากลับไปเลือกทํามันอะ่ะแล้วในที่สุดพอเราได้สิ่งที่ไม่มีราคาชีวิตทีม่มีคุณค่าเกิดขึ้นเราไปโทษใครล่ะอพอเราเลือกไม่ถูกเองเนาะ,เ,นะเพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อชนคน ไม่ใช่ชวนคนให้ทานรักษาศีลเท่านั้นหลวงพ่อชวนคนภาวนาก่อนเพราะอะไรเพราะมันได้มันได้บุญเยอะอ่ามันได้บุญเยอะแล้วก็ได้ทางเลือกที่ดีอะ่ะ <c oughs> แต่ก็หมายความว่าเราเราภาวนาไม่ได้เอามารักษาศีลรักษาศีลก็ยังไม่เป็นเอามาให้ทานต้องทําอย่างไรอย่างอันนี้ถ้าเกิดมาแล้วให้ทานก็ไม่เป็นรักษาศีลก็ไม่เป็นภาวนาก็ไม่เป็นอ้เป็นอภัพเกิดไปชาติหน้าเนี่เป็นสัตว์แน่อนอนเนาะเด้ เขาให้มาเลือกทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลือกทีนี้เขาก็จะเลือกให้เองแหละที่นี่ยมราชหรือยมพระบาลเขาก็จะเลือกให้เองนะไอ้ลเลือกให้เองเรียกบางคนเกิดมาหูนาตาหนเขาเลือกให้มาให้สิ่งที่ดีมันไม่เอา,เอา,เอาของที่ไม่ดีให้มันเช่นเลยคนน่อยเปียเสียค้ายเสียเจริตนะเป็นคนพิคนพิการหูนาตาหนทาบอด เขาเลือกให้แล้วน่นนะเขาเลือกให้เขาเลือกเอาเรื่องที่ไม่ดีให้แล้วแตสิ่งที่ดีเขาก็เลือกเอาซะสิ่งที่ไม่ดีให้เราอันนี้เรื่องที่มันเป็นจริงเนะยไม่ได้เอามาพูดเป็นเรื่องเลอะเทอะเล่นๆนะเป็นเรื่องเป็นจริงเพราะหลวงพ่อได้เห็นมาแล้วนี่นะดังนั้นก็ขอให้เราเกิดมาแล้วอย่าไปเสียเวลาให้เหมือนของได้ของที่ดีที่สุดอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด พระสารีบุตรถามพุทธ <confidence> เจ้าว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนอ่พระเจ้าข้าอ่าฮันบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์สิ่งที่ดีที่สุดเกิดเป็นมนุษย์พุทธเจ้ากิจโสมนุสสะริโกคดีลาโกการเกิดเป็นได้เป็นมนุษย์อดดีที่สุดเอาถ้าเกิดเป็นมนุษย์ได้แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอ๋อการเกิดเป็นมนุษย์ได้แล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือได้ให้ทาน อ๋อถ้าให้ทานเป็นแล้วเนะ่อะไรดีที่สุดกว่าอ๋อได้รักษาศีลอ๋อถ้ารักษาศีลได้แล้วอะไรดีที่สุดกว่าอ๋อได้ปฏิบัติภาวนาเราะงั้นถ้าปฏิบัติภาวนาก็ทําได้แล้วเลือกอะไรดีที่สุดอ๋อได้ปฏิบัติวิปัสนาภาวนาภาวนาน,นี่อะไรก็ได้นะแต่ถ้าเป็นวิปัสนาเนี่ดีที่สุดอืมเอาวิปัสนาถ้าทําได้แล้วอะไรดีที่สุดอ๋อได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเมืองั้น ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำแล้วแล้วทําอะไรดีที่เข้า <laser> ถ <magic> <st immun isation> ึงธรรมอนั <languages> ้นได้หลุดพ้นจากกิเลสดีที่สุดตรงนั้นไปถึงจุดนั้นพระสารีบุตรยมุขสาทุขประเจ้าได้มาดีที่สุดแล้วเห็นไหมมีทางเลือกที่ดีที่สุดเราจะเอาเลือกแบบไหนอ่ะอะไรที่ยากที่สุดเกิดเป็นมนุษย์อะไรที่ดีกว่านั้นอีอะไรที่ดีถามไปเรื่อยมีคนฉลาดท่านต้องถามเพื่อเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละ แต่คนไม่ฉลาดเถอดีที่สุดเอาแค่นี้ก็พอเกิดเป็นมนุษย์เชืย่ยวปล่าไม่เอาอะไรเลยทีนี้เพราะอะไรเพราะไม่ไทยไม่ถามว่าอะไรที่ดีกว่านี้นอกจากเกิดเป็นมนุษย์อาดีกว่านี้อีกถ้าเราไม่ทําสิ่งเหล่านี้นเดี๋ยวก็ไปเจอเกิดเป็นมนุษย์อย่างอื่นลนะ่ะมนุษย์สนิระโยเกิดเป็นมนุษย์นรกเป็นคนใจร้อนใจเร็วอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดโมโหได้ทันค้อนเอาค้อทนาทาันไม้ทันไม้ทันมืดเอามีดทนันปืนเอาปืนเนี่ยะเนยพราะมนุษย์สันนิระโยคมนุษย์ นรกมนุษย์ที่เป็นสัตว์นรกคือจะเลือกเขาเลือกเอาไปแบบนั้นมนุษย์เปรตก็ไมควาเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยขี้โกงขี้คอรับชั้นเกิดมาเป็นมนุษย์แต่อยากจะไปเป็นเปรตมีไหมคุณโคดโนโกลงลักขโมยมีไหมเนี่ยคุณชอบคุณชนคุณแอบเอาของท่านเอารัดเอาเปรียวคนอื่นมีใช่ไหมนั่นแหละเขาเลือกเองนั่นเลือกจะไปเกิดเป็นเปรตไม่มีให้เขาไม่มีใครเลือกให้เขาหรอกเขาเลือกเอง มนุษย์บางคนเป็นมนุษย์าอาสุรากายอยู่เป็นมนุษย์อสูรเป็นมนุษย์อสุรากายคือเหมือนผีอะ่ะชอบหลอกชอบต้มชอบตุนคนอื่นแล้วก็ชอบที่บงังคับฆ่าเจ้าเอาของข่มขูู่้อื่นเอาทรัพย์สินคนอื่นยิ่งปัจจุบันะไ้ยิ่งเห็นได้ง่ายเพราะมันมีกล้องวง,วงจรปิดเยอะใช่ไหมไอ้ไทยทําอะไรนี่เขาเห็นหมดแล้ว,วแชร์กันทั่วโลกเราเลือกเองทท้งนั้นเนี่ย มนุษย์บางคนกับมนุษย์เดรัชาโน่คือเป็นมนุษย์สัตว์เป็นมนุษย์แต่เป็นสัตว์ชอบอะไรชอบเต,เต้นเป็นลิงเป็นค้างได้ยินเสียงปีเสียงกองเสียงค้องเสียงแตรที่ไหนไม่ได้ไปกินแล้วกินยาเต้นเป็นลิงมอเล่าเลยวะาณนะั้นลิงมอเรลเขา็ยิงนะไม่น่าดูอย่างคนมอเหลอ,อ,อยากเขาให้เกิดเป็นคนแล้วอยากไปเป็นสัตว์ กินเหล้ากินยาเสกสนั้นเฮฮาไปตามเรื่องตามราวเห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่บางคนเลือกเอาทิ่งดีเขาเรียกมนุษย์สปูตโตเลือกเป็นมนุษย์เป็นคนมีเหตุมีผลมีศีลมีธรรมนะมีคน,ม,ม,น,ม,คนมีความรับผิดชอบดีมนุษย์สปูตโตบางคนเป็นมนุษย์ยังไม่พอเป็นมนุษย์สเทโวเป็นมนุษย์เทว,เนนเว,วดา โอ้นอกจากจะเป็นคนมีศีลมีธรรมมีเหตุมีผลดีแล้วยังมีฮิริโอตปะอายชั่วกลัวบาปไม่กล้าทําบาปท,ทั้งที่รับที่แจงเนี่เป็นมนุษย์เทโวบางคนเป็นมนุษย์เทโวยเป็นมนุษย์สัพหมโนเป็นมนุษย์รมเป็นคนมีพรหมหารสีมีเมตตากรุณามุทิตาวเปี่ยคาชอบเอ,อื้อเฟือ้อเพือพ่อแผ่ใจเย็นสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นไม่ดิ่งดูดายเห็นคนคนอื่นเดือดร้อนเมื่อไรเขาไปช่วยเกื้ออา่นเพื่อเหลือเฟือาฟอ นี่คือเรียกว่ามนุษย์สัพรมานุเป็นมนุษย์อเป็นมนุษย์อริโยเป็นมนุษย์ที่เป็นอริยะได้ด้วยเช่นไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนสามารถรู้รูปนามได้เป็นมนุษย์สุโสดาปนโนเป็นมนุษย์สุโสดาบันรู้รูปนามสามารถเข้าใจรูปนามไม่ไม่ไมากายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์นี่แก้ไขเป็น กายทุกใจทุกแก้ไขเป็นนี่เขาเรียกว่ารู้ลูล่รู้นามคนนี้จะเป็นพระอริยะคนละใน่ไหมเลือกได้ตั้งแต่สูดาสิกินาคานาคาพรหันที่ได้หมดนั่นก็จึงอยากฝากให้พวกเราได้ไปพิจารณาอย่าไปประมาทช,ชีวิตนี่มีค่าเกิดมายากเมื่อเกิดมาแล้วหาสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเองอย่าเอาสิ่งถูกๆโล,โลมาใส่ชีวิตของของตัวเองเสียดายชาติเสียดายชาติของเรา เชไดชาติถึงความเป็นมนุษย์ความจริงมีสัตว์อื่นเขาอยากจะเป็นมนุษย์จะได้นะแต่ไม่ได้เป็นแต่บางคนเนี่ยเป็นมนุษย์อุตสาห์ทำบุญนะทำบุญแล้วชอบไปกินเหล้าเต้นอ่าไปทำบุญแล้วชอบให้เขาได้เอ่ยชื่อเสียงเลืเ่องนามไปทำบุญแล้วชอบไปสนุกสนานในงานบุญอน,นั้น มีบุญที่ไหนก็ไปกินไปเล่นไปเมาที่นั่นทําบุญก็ทานะจะกินเล่นเมาไปด้วยพวกนี้เกิดมาเป็นอะไรรู้ไหมเกิดมาแล้วโอ้โหไม่ต้องทำมาหากินเขาให้กินจะอยู่บ้านที่ดีนะบ้านหลังขนาดใหญ่มันอยู่ได้ดีแต่เสดายมันเป็นหมาเศรษฐีไปเกิดเป็นหมาเศรษฐีสบายทุกอย่างค่ารักษาพยาบาลแพงกว่ามนุษย์นะที่นี่หมาเศรษฐี พวกนี้ชอบทําบุญแล้วสนุกสนานทมบุญแ่วได้ต้องได้สนุกสนานถ้าไม่ได้สนุกสนานไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ราไม่ได้เล่นไม่ได้ร้องด้วยไม่อยากทําทําเพื่ออะเรน,นี่เขาเรียกเป็นเกิดเป็นสัตว์เพราะมันหลงแต่มันก็ได้บุญด้ยที่มันทําบุญด้วยแต่ไปในบุญแบบมามา,มาใน้านเศรษฐีซึ่งมันมันทำเราเองทั้งนั้นแหะเราทําเองทั้งนั้นแล้มีใคร